วันนี้มาทำปลาราดพริกทานกันครับ พร้อมบอกเทคนิคทอดปลายังไงไม่ให้ติดกระทะ ทอดออกมาแล้วกรอบนอกนุ่มในอร่อยมาก วันนี้จะใช้เป็นปลาทับทิม 1 ตัวนะครับ น้ำหนัก 1 กิโลกรัม ขอดเกล็ดควักไส้แล้วก็เอาเหงือกออกด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ให้เราบั้งปลานะครับ บั้งไม่ต้องลึกมาก แค่นี้พอครับ ทั้งสองด้านเลยนะ สำหรับปลาแจ็คจะทาเกลือป่นลงไปเล็กน้อยนะครับ ปลาจะได้มีรสชาติแล้วก็ไม่ติดกระทะ ทาบางๆนะครับ ไม่ต้องเยอะ พอเราทาเกลือจนทั่วแล้วนำไปทอดได้เลยครับ ให้เราตั้งกระทะน้ำมันใช้ไฟกลางนะครับ เทคนิคที่จะทำให้ปลาไม่ติดกระทะก็คือ รอให้น้ำมันร้อนจัดครับ แล้วค่อยใส่ปลาลงไป ลองดูก่อนครับว่าน้ำมันได้หรือยัง ใส่เกล็ดปลาลงไป พอเกล็ดปลาฟู่แบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วครับ น้ำมันร้อนแล้ว ลงปลาได้เลยครับ ใช้ไฟกลางนะครับ อย่าใช้ไฟแรง ปลาไซส์ 8 ขีดถึง 1 กิโลกรัมเนี่ย ให้เราใส่ลงไปแล้วอย่าเพิ่งพลิก อย่าเพิ่งกลับเขานะครับ ทอดทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา 7 นาที เป็นเทคนิคที่จะทำให้ปลาไม่ติดกระทะครับ ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ อย่ายุ่งกับเขา เป็นเวลา 7 นาที ตอนนี้ผ่านไป 7 นาทีแล้วนะครับ ปลาของเราก็ล่อนหลุดจากกระทะแล้วนี่ครับ ไม่ติดกระทะเลย ให้เราพลิกกลับด้านครับ พลิกกลับด้านเสร็จแล้วทอดด้านนี้ต่ออีก 4 นาทีนะครับ จะใช้เวลาแค่นี้พอนะครับ เพราะว่าไม่เช่นนั้นเดี๋ยวปลาจะแข็งเกินไป เวลาทานแล้วเนื้อจะไม่อร่อยครับ ให้แค่กรอบนอกนุ่มในก็พอแล้วครับ พอครบ 4 นาทีแล้วก็ตักขึ้นได้เลยครับ นี่ครับ ปิดแก๊สได้เลย สวยงามมากๆเลยครับปลา ไม่ติดกระทะ เห็นนะครับ กรอบนอกนุ่มในนำไปวางพักให้สะเด็ดน้ำมันครับ พอทอดปลาเสร็จแล้วก็มาทำน้ำราดกันครับ เดี๋ยวแจ็คจะปั่นพริกกระเทียม โดยใช้เครื่องปั่นตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องปั่นพกพา ใช้งานสะดวกมากๆ ถ้าใครสนใจก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ถ้าดูอยู่ใน YouTube ก็สามารถกดสั่งซื้อได้ตรงคำอธิบาย ใส่ใบมีดเข้าไปแบบนี้ครับ นี่นะครับ รากผักชี 4 ราก ใส่ลงไปก่อนครับ กระเทียมจีนครับ 15 กลีบ นี่นะครับ เต็มๆแน่นๆแบบนี้เลย แล้วก็ปิดฝาครับ แบบนี้นะครับ ง่ายๆ กดปั่นได้เลยครับ นี่นะครับ ละเอียดแบบนี้เลย ทีนี้เราก็มาปั่นพริกกันต่อ ใส่พริกแดงจินดาลงไปครับ10 เม็ด นี่นะครับ10 เม็ดแน่นๆแบบนี้เลย ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงครับ1 เม็ดหั่นเป็นท่อนก่อนนะ เพราะว่าเครื่องเราเล็กเนี่ยครับจะเต็มๆแบบนี้พยายามอัดเข้าไปครับ เพราะว่าเครื่องสามารถทำได้ พลังปั่นแรงมากเลยครับ นี่ครับ ละเอียดแบบนี้เลย ทีนี้ก็นำพริกชี้ฟ้าแดงมา1 เม็ดครับนำมาหั่นเป็นท่อนครับแล้วก็กรีดเอาไส้ออกพอเอาไส้ออกแล้วให้เราซอยเป็นเส้นๆครับ แล้วก็แช่น้ำรอไว้ครับ เอาไว้แต่งหน้า นี่นะครับก็ให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลางๆนะครับใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ2 ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่กระเทียมลงไปครับ ตามด้วยพริก ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอมีกลิ่นหอมดีแล้วใส่น้ำตาลปี๊บลงไป8 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา6 ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกครับ4 ช้อนโต๊ะ รสชาติสามารถปรับเพิ่มปรับลดได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลย เผื่อมะขามเปียกของใครเนี่ยไม่เปรี้ยวหรือเปรี้ยวเกินไปครับ รอน้ำตาลละลายนะ ก้อนใหญ่ซะด้วย น้ำตาลละลายหมดแล้วนะครับสำหรับความข้นหนืดก็ ใช้ได้แล้วครับปิดแก๊สได้เลย ราดลงไปเลยครับ ปริมาณก็ตามชอบ นี่เยอะๆแบบนี้โอ้โห น่าทานมากตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดงครับ ที่เราเตรียมไว้ ใบผักชีครับ นี่ครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับรสชาติก็อย่างที่แจ็คบอกนะครับ ปรับได้ตามชอบใครชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดชอบหวานชอบเค็ม ไม่เหมือนกันครับ นี่เนื้อปลาจะกรอบนอกนุ่มในครับด้านในจะยังเป็นสีขาวอยู่ แต่สุกนะครับไป อร่อยครับรสชาติดีปลาก็สดกรอบนอกนุ่มในอีกต่างหาก น้ำซอสก็อร่อยทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ